เจ๊มดแดง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปด เดือนแรกปีนี้ บริษัทจดทะเบียนไทย จ่ายปันผลเกือบ ห้าแสนล้านบาทตลาดหลักทรัพย์ เปิดเผยช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทจ่ายเงินปันผล ห้าร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง รวมมูลค่าเงินปันผลจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นกว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท DTCENT พลังเขียว วานนี้ DTCENT โชว์พลังเขียว มาแบบเขียวเข้ม เด่นเป็นสง่าแต่ไกล เรียกว่าใครมองก็เห็นความชัดเจน วันนี้จะแรงต่อหรืออ่อนแรง มองพร้อมกันบน กระดานหุ้น คริคริ แอพพลาย ดี บี พิชิตความสูง หุ้น แอพพลาย ดี บี อยู่ในห้วงของการอยากพิชิตความสูง วานนี้แสดงความพร้อมทั้งใจทั้งเงิน ทั้งกระแสไพร่พลมากันครบ วันนี้ชวนติดตาม แอพพลาย ดี บี โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม